กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่ฮักทุกท่านครับ ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องกำเมืองโหราศาสตร์ พยากรณ์ดวงรายสัปดาห์ครับ ที่นี่วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของสามราศีครับ ราศีกรกฎ ราศีสิงห์ และก็ราศีกันย์ครับ ราศีแรกดูตีราศีกรกฎก่อนนะครับ ก่อนเข้าเนื้อหาขอเชิญชวนชาวลัคนาราศีกรกฎ พิมพ์คอมเมนต์ก่อนนะครับว่า กรกฎดวงดีทุกเรื่อง ดวงดีกูเรื่องนั้นครับ ขอให้ท่านรับความเป็นสิริมงคลนั่นครับ หรือว่าท่านใดที่ต้องการพรอันใดอันประเสริฐ อยากเป็นอยากได้อย่างกับพิมพ์ได้เลยครับ ขอให้ท่านสุขสมหวังทุกเรื่องทุกประการที่พิมพ์ลงไปครับ รายการกับพยากรณ์ของวาสนาการงานการเงินและดวงความฮักครับ เจ้าลัคนาราศีกรกฎมีดาวพระจันทร์นะครับเป็นดาววาสนา ในที่นี้ย้ายราศีอยู่สามเตี้ยนะครับ ช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสามครับวาสนาของเจ้าลัคนาราศีกรกฎช่วงนี้ได้อยู่ที่เรือนพันธุครับเป็น เป็นองค์เกณฑ์ตัวนะบนอองค์เกณฑ์คือเข้มแข็งครับเรื่องของวาสนา วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสามนี้ได้ความสัมพันธ์ที่ดีกับคนในครอบครัวครับ มองเรื่องของ โอกาสในเกี่ยวข้องกับมรดกทรัพย์สินด้วยนะครับ มีโอกาสได้รับผลประโยชน์นั่นนั่นหรือว่าที่ท่านใดที่ทำเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ช่วงนี้ถือว่าวาสนาเปิดแล้วนะครับ จะขายยังก็ขายได้ครับ เสาสี่ถึงเสาห้าครับ ดาวพระจันทร์มาอยู่ที่ ตำแหน่งอ่อนกำลังเป็นนิดอยู่ที่เรือนพุทธะครับช่วงนี้ขอให้เจ้าลัคนาราศีกรกฎเนี่ย พยายามดูแลความปลอดภัยหรือว่าสุขภาพนะครับกับคนในบ้านครับโดยเฉพาะคนที่อายุน้อยกว่าใครมีลูกมีหลานเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอยู่ก็เอาใจใส่ดูแลเขาเป็นพิเศษครับอาจจะสร้างปัญหาหรือว่าเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆได้เอาใจใส่กันดีครับ สองหกถึงสองเจ็ดครับดาวพระจันทร์มา อยู่ที่เรือนอรินะครับก็จะเป็นเรือนที่ต้องมีการแข่งขันครับช่วงนี้สำหรับเจ้าลัคนาราศีกรกฎอาจจะรู้สึกว่าบ่ค่อย สบายใจหรือว่าหงุดหงิดอย่างพ่องนะครับเรื่องของการใช้ชีวิตในบ้านหรือการทำงานนะครับอาจจะโดดเด่นหรือว่ามีคนคอมเมนต์ได้นะก็ต้องทำตัวให้ดีครับถ้ามองเรื่องของสุขภาพช่วงนี้ต้องดูแลตัวตาสุขภาพตัวเก่าให้ดีครับถ้าเป็นอย่างมันหนักไปพบแพทย์พบหมอก็ได้นะครับโดยเฉพาะเรื่องของธาตุน้ำดาวพระจันทร์เนี่ยต้องดูแลสุขภาพครับการ ห้องเหินเดินทางเนี่ยหรือการ เดินเท้ากับระวังปืนลื่นปืนถลายครับระมัดระวังก็จะได้ปลอดภัยครับ โดยช่วงนี้มีดาวพระพุธครับเจริญวินาศก็มาอยู่ที่เรือนวาสนาก็ต้องระมัดระวังเช่นเดียวกันนะครับ แม้จะเป็นตำแหน่งเข้มแข็งนะเป็นดวงอุจจาวิราชราชาโชคแล้วก็มหาจักรถ้าเรามองเรื่องของการเป็นดาวพระพุธก็ต้องระมัดระวังคำอู้คำจาไว้นะครับบางทีมันเป็นการสื่อสารเนาะก็ต้องอู้ให้ดีนะครับกับคนในครอบครัว ถ้าเป็นการแยกการในงานก็ อู้ให้ดีครับแล้วก็สำคัญถ้าเป็นการ แยกการในงานกับ มีกับคนหมู่นักมันต้องมีการสื่อสารโดยมีเอกสารสัญญาต่างๆดูให้ดีครับอาจจะผิดพลาดได้นะครับแต่ภาพรวมก็คือดาวเข้มแข็งไม่เป็นดาวเฮือคุณครับหมายถึงว่าคุณได้ เนี่ยงานงานอย่างเงี้ยก็เนี่ยได้หรือว่างานที่มันต้อง เก่าๆอ่ะงานพอช่วงนี้ดาวถอยหลังนะครับดาวพระพุธเนี่ยถ้าเป็นงานเก่าๆที่เคยติดขัดเคยลาจ้าช่วงก่อนหน้านี้มายิบจับก็เนี่ยได้ดีครับ ปรับปรุงเนี่ยได้ดีครับต่อที่ดวงการงานด้วยนะครับดาวพระอังคารครับเจริญการงานช่วงนี้ก็ยัง ครองตำแหน่งมหาจักรครับย้ายมาตั้งแต่ติดแล้วนะครับอยู่ที่เรือนสัจจะก็ถือว่าการงานของเจ้าลัคนาราศีกรกฎถือว่าดีจังนะครับดีที่สุดแล้วนะครับในรอบปีเป็นหอดวงมหาจักรเนี่ยจะเนี่ยอย่างก็ถือว่ามีความโดดเด่นเด่นดังนะความก้าวหน้าแบบสำเร็จแบบก้าวกระโดดเนี่ย จะมีในรอบประมาณเดือนเกิงนะครับจากนี้ถือว่าดีนะวาสนาด้านการงานเนี่ย แต่เกี่ยวข้องกับเรือนสาชาก็หมายถึงการสังคมที่ดีครับเปิดโรงงานก็ดีช่วยเหลือคุณดีครับการทำมาค้าขายก็มีเครือข่ายหรือว่าการติดต่อสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าครับลูกค้าบอกต่อลูกค้ารายใหม่ก็เข้ามาครับ งานใหม่ธุรกิจใหม่เช่นเดียวกันนะครับ ช่วงนี้จะยิบจับอะไรอย่างก็มีโอกาสเนี่ยสำเร็จครับท่านได้วางงานพอหางานซ้อหางานเนี่ยงานทำสมัครไว้มีโอกาสได้รับโอกาสได้งาน เพื่อเนี่ยให้เลือกด้วยนะครับเป็นงานที่ดีถูกใจและก็ส่งเสริมชะตาคุณด้วยครับทำมาค้าขายก็หมายถึงมีกลุ่มของลูกค้ารายใหม่เข้ามา อู้คุยสื่อสารหรือว่าสื่อของคุณนะครับรวมถึงการจะเพิ่มผลิตภัณฑ์ตัวใหม่สินค้าตัวใหม่เจ้าลัคนาราศีกรกฎเนี่ยด้วยนะครับมีโอกาสเนี่ยแล้วมันราบรื่นเนี่ยแล้วสำเร็จครับ ลาภผลโดยรวมก็มีโอกาสได้ มาเป็นสตังค์ด้วยนะครับสำหรับ คุณเนี่ย ถ้าทำงานบริษัทองค์กรเรื่องของรายได้พิเศษก็มีครับโบนัสคอมมิชชั่นนะครับ แล้วก็ดาวพระพุธครับเรื่องของการสังคมนะครับช่วงนี้ก็ยังถอยหลังก็จริงนะครับเป็นเจ้าเรือนสัจจะนะแต่เป็นตำแหน่งเข้มแข็งอุจวิราชราชาโชคแล้วก็มหาจักรก็คือ การทำมาค้าขายโดยรวมเนี่ยมัน ถือว่าดีอยู่แล้วนะครับมีการ สามารถจัดโปรโมชั่นได้เลยนะครับลูกค้าเข้ามาหนักขึ้นนะครับเพราะว่าดาวถอยหลังก็หมายถึงว่ามันหมายถึงลูกค้ากลุ่มของตีตัดสินใจยากหรือลูกค้าที่สนใจแต่แบบบ่ซื้อสักเตี้ยนะมีโอกาสไปเจรจาเสนอคำหลอบปิดการขายได้งานได้เร็วนะครับ แล้วก็ดาวพระพุธเป็นดาวจุลวินาศตัวให้เป็นความหมายดีนะครับหมายถึงว่า ถ้าเป็นงานในอย่างช่วงนี้คุณอยากได้นะครับมีโอกาสสำเร็จสูงครับ ต่อที่ดวงการเงินครับเจ้าลัคนาราศีกรกฎครับ มีดาวพระอาทิตย์ครับเจ้าเรือนการเงินกับย้ายราศีติดแล้วนะครับมาครองเกษตรคือการเงินโดยรวมของเจ้าลัคนาราศีกรกฎการหารายได้การเงินของคุณดีอย่างต่อเนื่องมาก่อนหน้านี้นะครับ จากนี้ไปก็ยังดีครับอาจจะยิบจับอย่างมันเป็นสตังค์ได้หมดนะครับใครทำมาค้าขายเนี่ย ส่วนคนที่ทำงานบริษัทองค์กรเนี่ยรายได้ยังคงมั่นคงต่อเนื่องครับถ้าว่ามีสตังค์เพิ่มก็ก็มีนะครับเพราะว่าดาวครองเกษตรมันเกี่ยวข้องกับรายได้เสริมด้วยนะครับและยังสัมพันธ์กับเรื่องของรายได้พิเศษหรือว่างานใหม่ธุรกิจใหม่คุณก็โดดเด่นอยู่แล้วนะครับสตังค์มีโอกาสได้หนักขึ้นตัวนะครับแล้วก็เรื่องของรายจ่ายครับดูรายรับแล้วดูรายจ่าย ดาวพระศุกร์ช่วงนี้ก็ยัง ปกติอยู่ที่เรื่องการเงินดีนะถือว่ารายจ่ายภาพรวมคุณยังบริหารจัดการได้นะครับบ่มีรายจ่ายที่มันนอกแผนหรือว่ารายจ่ายฉุกเฉินแต่อย่างใดครับวางแผนดีสตังค์มีเหลือนะครับมีเหลือกินเหลือเก็บนะเป็นทรัพย์สินได้ครับ ดวงความฮักครับจาวลัคนาราศีกรกฎ มีดาวพระเสาร์ครับช่วงนี้ก็อ่อนกำลังถอยหลังนะครับแต่เป็นตำแหน่งเกษตรอยู่ที่เรือนมรณะครับ ถือว่าใครที่มีครอบครัวมีแฟนมีคนฮักอยู่แล้วก็ควรเอาใจใส่กันทั้งนะครับคือภาพรวมก็ยังเป็นความฮักที่ประคับประคองไปด้วยกันนะครับแต่บางบางครั้งเวลาอาจจะไม่ค่อยตรงกัน ตัวอาจจะห่างไกลกันพ้องนะครับเรื่องของหน้าที่การงาน จะได้ก็ต้องให้กำลังใจกันนะครับประคับประคองความฮักอะ ส่วนส่งเสริมกันดีนะครับวาสนาภาพรวมเนี่ยคือส่งเสริมเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกันนั่นแหละครับส่วนคนที่ยังโสดนะครับดูตีดาวพระศุกร์แล้วก็ดาวฮักใหม่ครับช่วงนี้ถือว่าดีครับดาวพระศุกร์เกี่ยวข้องกับการเงินฮักใหม่ก็เกี่ยวข้องกับการอู้การจามีโอกาสนะครับพบเจอจาก คนที่ถูกใจกับคุณนะครับเข้ามาคุยกันได้ครับอาจจะมาจากการยากการยากงานหรือว่าเปิดโรงงานคนรู้จักแนะนำมารู้จักกันก็ได้บางคนก็ มีโอกาสเข้ามาอู้คุยกันแล้วส่งเสริมเรื่องการแยกการแยกงานด้วยกันแล้วก็มีความเห็นด้านการเงินไปด้วยกันได้ครับ สรุปดวงรายสัปดาห์ครับชาวลัคนาราศีกรกฎครับ การงานโดยรวมถือว่าดีครับอู้ม่วนเจรจาค้าคล่องครับการเงินโดยรวมถือว่าดีครับมีรายได้หลายต่างตัวครับและกับความฮักครับถือว่าดีเอาใจใส่กันนะครับ ใต้นี้ครับขอเชิญชวนชาวลัคนาราศีกรกฎพิมพ์คอมเมนต์นะครับว่า กรกฎดวงดีทุกเรื่องดวงดีกูเรื่องนะครับ ขอทานดวงดีกูเรื่องเลยนะครับการงานก็ดีมีความก้าวหน้าการเงินก็ดีมีทรัพย์สินความฮักก็ดีโชคลาภเป็นของคุณครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ ราศีสิงห์ครับ พยากรณ์ดวงรายสัปดาห์ครับวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ดสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของชาวลัคนาราศีสิงห์ครับ ก่อนเข้าเนื้อหาขอเชิญชวนชาวลัคนาราศีสิงห์ครับพิมพ์คอมเมนต์ก่อนครับว่าสิงห์การเงินดีมีทรัพย์สิน หรือว่าท่านใดที่ต้องการพรอันใดอันประเสริฐก็พิมพ์ได้เลยนะครับขอให้ท่านสุขสมหวังทุกเรื่องทุกประการที่พิมพ์คอมเมนต์ลงไปครับ ที่นี่พยากรณ์วาสนาการงานการเงินและดวงความฮักครับ เจ้าลัคนาราศีสิงห์ครับคุณมีดาวพระอาทิตย์นะครับเป็นดาวจุลตนุหรือดาววาสนาช่วงนี้ดาว พระอาทิตย์นะครับก็ยังอยู่ที่เรือนวาสนานะครับเป็นเกษตรถือว่าวาสนาดีครับตั้งแต่อาทิตย์แล้วมาแล้วนะครับดาวใหญ่มาวาสนาของเจ้าลัคนาราศีสิงห์จะดีและมั่นคงที่สุดนะครับในรอบปีแล้วจะอย่างอย่างมีโอกาสสำเร็จสูงครับภาพรวมเลยนะครับวาสนาเนี่ยการงานการเงินความฮักถือว่าดีครับโชคลาภตัวถือว่า วาสนาเด่นที่สุดแล้วนะครับท่านี้มีดาวพระอังคารครับจรวนพันธุมาเป็นมหาจักรอยู่ที่เรื่องการเงินก็ชัดเจนว่า มีความเกี่ยวข้องกับการเงินการหารายได้อย่างดีครับ มีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนในครอบครัวเครือญาติหรือว่าในการในงานกับครอบครัวแล้วส่งเสริมการหารายได้กับครอบครัวครับท่านใดที่ใจ ที่พักอาศัยที่บ้านหรือว่าอาคารสำนักงานของตัวเก่าเป็นใจในการเนี่ยการงานประกอบอาชีพแล้วซ้ำส่งเสริมเรื่องของวาสนาด้านการทำมาหาเงินของคุณจะนักครับ ดาวพระจันทร์ครับเจริญวินาศติดนิยายราศีอยู่สามเตี่ยนะครับ ช่วงวันที่ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสามนะครับวาสนาดาวเจริญวินาศนะมาอยู่ที่เรือนซาชะนะครับแต่มอง เรื่องของการใช้ชีวิตในบ้านก็ต้องอุคุยกันให้ดีครับใจเหตุใจผลอุคุยกันใจอารมณ์จะมีปัญหานะครับหรือว่าการแยกการในงานก็เช่นเดียวกันนะครับเอกสารสัญญาต่างๆดูให้ดีครับจะไปประมาทเซ็นไปแล้วจะมีปัญหานะครับ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้าครับดาวพระจันทร์มาอยู่ที่เรือนพันธุนะแต่เป็นนิดนะคนนี้ ความหมายพลิกนะเป็นดวงพลิกกลับนะครับความหมายดีนะครับ หมายถึง จะมีเกณฑ์ได้เกี่ยวข้องการแก้ไขปัญหาในบ้านนะและความสัมพันธ์กลับมาดีขึ้นนะการอู้กันคุยกันปั๊บความคิดความเห็นกันนะครับ เนี่ยให้คุณมีความสุขในบ้านหรือว่ามีโอกาสได้เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ต่างบ้านก็มีโอกาสได้รับเรื่องของมรดกทรัพย์สินหรือว่าที่ดินครับมองเรื่องของการเนี่ยการในงานก็ได้มีโอกาสหยิบจับอะไรอย่างเรางานอย่างเงี้ยคุณเนี่ยได้ครับช่วงนี้ผ่านไปได้หรือว่า มองเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงตำแหน่งหน้าที่การงานการมีโอกาสเปลี่ยนแล้วได้ดีขึ้นนะครับ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ดนะครับดาวพระจันทร์มาอยู่ที่พุทธะอันนี้มองในบ้านก็ต้องหมายความว่าต้องเอาใจใส่คนในบ้านให้ดีโดยเฉพาะคนที่อายุน้อยกว่าครับช่วงวันที่ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ดนี่นะครับใครมีลูกมีหลาน บางครั้งอาจจะไม่เข้าใจกันนะครับหรือว่าสร้างปัญหาให้กับคุณนะครับต้องเอาใจใส่ดูแล กันให้หนักหรือว่ามีเรื่องของสุขภาพร่างกายครับเขาอาจจะ เจ็บไข้ได้ป่วยเล็กๆน้อยๆได้นะครับวันที่ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ดเอาใจใส่กันให้หนักครับ ต่อติดดวงการงานครับเจ้าลัคนาราศีสิงห์ครับ มีดาวพระศุกร์ครับเจ้าเรือนการงานนะครับช่วงนี้ก็มาอยู่ที่เรือนวาสนาก็ถือว่าเข้มแข็งนะครับวาสนาเรื่องการงานคือมองสองด้านครับใครทำงานเป็นเจ้าของกิจการเจ้าของร้านค้าช่วงนี้อิดนะครับอิดจะได้สตังค์ถือว่าคุ้มค่าครับ ส่วนท่านใดที่ทำงานบริษัททำงานองค์กรเนี่ยมันอิดก็จริงมันลดงานหนักนะครับ เหนื่อยแต่ถามว่าคุ้มค่ามันก็ถือว่าได้ผลงานดีนะแต่มันอิดน้อยแต่ก็เป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็ดาวพระพุธเป็นดาวเจริญสัจจะตัวก็หมายถึงมีการสังคมที่ดีนะครับใกล้ชิดกับเพื่อนร่วมงานถือว่าแยกการยังไงเป็นกลุ่มเป็นทีมถือว่าส่งเสริมกันดีครับ ทำมาค้าขายช่วงนี้ได้อู้คุยกันนักขึ้นครับกับลูกค้าครับ โดยเฉพาะกลุ่มของลูกค้ารายใหม่นะครับมีเกณฑ์ส่งเสริมการขายจัดโปรโมชั่นแล้วเขาจะมาอุดหนุนคุณนักขึ้นครับ ดาวพระพุธครับเรื่องของผลตอบแทนจากการทำงานนะครับช่วงนี้เข้มแข็งที่สุดในรอบปีนะครับ เพียงแต่ดาวถอยหลังนะโคจรจ้าโกโลกมันเห็นดูเวลาถอยหลังนะคนยิงไปตั้งหน้าครับ การพัฒนาความสัมพันธ์ที่ดีนะครับใน การแยกการงานของคุณถือว่าดีอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ผลตอบแทนรู้สึกว่าจะได้จ้าน้อยเรื่องของ การทำมาค้าขายแนะนำว่าพยายามขายเป็นเงินสดครับขายเป็นเงินเจือเป็นเครดิตเรามักจะอึดอัดลำบากใจเฮาครับได้จ้าได้จ้าเก่าๆครับ ลาผลจะนี่นะถ้ามองเรื่องของการทำงานบริษัทองค์กรนะครับพยายามถ้าได้ได้ได้มาเป็นพิเศษแล้ว พยายาม แบ่งสรรปันส่วนให้กับเพื่อนร่วมงานพ่องนะครับหรือว่าให้แฟนหรือคนในครอบครัวเก็บไว้นะครับอันควรจะเก็บลาผลหรือว่ารายได้พิเศษมาอยู่ครับ ดาวพระฤหัสบดีครับเจริญพุทธะช่วงนี้ก็ รู้สึกจะเป็นตำแหน่งมนนะก็คือโคจรพร้อมกันกับโลกเลยดูว่ามันจะโคจรอยู่กับตีนะครับเรื่องของงานใหม่ธุรกิจใหม่แต่ไม่ได้ว่าจะยากไม่ได้ครับยากได้นะครับ เพราะดาวตำแหน่งราชาโชคจะนี่นะ ธุรกิจใหม่งานใหม่ก็เริ่มได้ครับอาจจะอึดอัดช่วงแรกน้อยอาจจะอิดน้อยแค่นั้นครับท่านใดที่ว่างงานมีโอกาสนะครับได้รับเลือกนะ เนี่ยการแย่งงานช่วงแรกอาจจะเป็นงานที่ไม่ใครถูกใจน้อยครับแต่ ถ้าเลือกได้ก็ลุยเลยนะครับเพราะว่า ระยะยาวจะส่งเสริมวาสนาด้านการงานคุณด้วยนะครับงานใหม่เนี่ย แล้วก็ต่อที่ดวงการเงินครับเจ้าลัคนาราศีสิงห์ครับมีดาวพระพุธครับเจริญการเงินช่วงนี้ก็ยัง เข้มแข็งครับเพียงแต่ดาวจรถอยหลังนะอย่างที่บอกนะครับการเงินการหารายได้ช่วงนี้ รายได้เข้ามาหนักก็จริงครับเพียงแต่มัน มัน เป็นยอดตัวเลขอะบางครั้งสตังค์มันได้ ได้จ้าได้จ้ากว่าตัวเลขครับถ้าเป็นการค้าขายอย่างที่เรียนขั้นต้นนะครับขายเป็นเงินสดดีกว่าเป็นเงินเจือมันจะอึดอัดมันจะได้จ้าครับการหารายได้ดีนะครับเพียงแต่บางครั้งยอดยอดหรือรายได้เฉลี่ยมันส่วนจะ ลดลงนิดนึงนะครับกับวางแผนให้ดีครับบางครั้งมันมีรายจ่ายตัวมาที่เราไม่ได้กึดไม่ได้วางแผนไว้ก็ทำงานเป็นเจ้าของกิจการร้านค้าก็ทำเรื่องของบัญชีรายรับรายจ่ายให้ละเอียดให้รอบคอบครับจะได้เห็นนะครับส่วนไหนมันลดได้ก็ลดเรื่องของรายจ่ายครับดาวพระศุกร์นะครับเรื่องของกระแสเงินสดสภาพคล่องช่วงนี้ก็ยังกุ้มลัคนานะครับ ก็ถือว่าวางแผนได้ดีครับรายได้ดีอยู่แล้วรายจ่ายมีเพิ่มขึ้นพ่องนะรายจ่ายเกี่ยวกับตัวคนเองนะครับแล้วก็สัมพันธ์กับดาวพระพุธและก็ดาวพระอาทิตย์เป็นรายจ่ายเกี่ยวกับ การสังคมนะครับรายจ่ายเกี่ยวกับตัวคุณเองที่มันหนักขึ้นกับถ้าเป็นรายจ่ายดีการพัฒนาตัวเก่าก็ถือว่าดีครับก็วางแผนให้ดีครับรายได้ก็ดีอยู่แล้วสตังค์จะได้มีเหลือนะครับเป็นทรัพย์สินวันหน้าได้ครับ ดวงความฮักครับเจ้าลัคนาราศีสิงห์ครับมีดาวพระราหูครับช่วงนี้ก็ยังเป็นเทวีโชคครับ ถือว่าดีครับใครที่มีครอบครัวมีแฟนมีคนรักอยู่แล้ว ช่วงนี้ก็ส่งเสริมกันดีครับโดยเฉพาะแฟนคุณจะเอาใจใส่คุณดีเอาใจใส่คุณดีหนักส่งเสริมเรื่องของการพัฒนาตัวเก่าการสร้างครอบครัวด้วยกันครับส่วนคนที่ยังโสดนะครับดาวพระศุกร์แล้วก็ดาวฮักใหม่ก็ถือว่าดีนะครับส่งเสริมกันดีครับคุณจะมีเสน่ห์นะคุณจะเป็นตัวเลือกละมีคนเข้ามาอู้คุยช่วงนี้ ภาพรวมอู้คุยกันได้นะครับแล้วก็ดาวมีอิงกับผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ ดูใจกันยาวๆแล้วก็ปรึกษาญาติผู้ใหญ่ของคุณไว้ตัวครับ สรุปดวงรายสัปดาห์ครับชาวลัคนาราศีสิงห์ครับการงานภาพรวมก็ต้องรอบคอบนะครับแต่คุณผ่านไปได้ครับมีตัวช่วยครับการเงินโดยรวมถือว่าดีชนะครับมีทรัพย์สินนะครับความฮักโดยรวมถือว่าเป็นดวงที่ดีจงส่งเสริมกันดีครับ ใต้นี้ครับขอเชิญชวนชาวลัคนาราศีสิงห์พิมพ์คอมเมนต์นะครับว่า สิงห์ การเงินดีมีทรัพย์สิน และขอให้คุณมีการเงินที่ดี มีทรัพย์สินเป็นของคุณตลอดปีและตลอดไปครับขอบคุณและสวัสดีครับ ราศีกันย์ครับ พยากรณ์ดวงรายสัปดาห์ครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของเจ้าลัคนาราศีกันย์ ก่อนเข้าเนื้อหา ขอเชิญชวนเจ้าลัคนาราศีกันย์ครับ พิมพ์คอมเมนต์ก่อนนะครับว่า กัน งานดีมีความสำเร็จ หรือว่าท่านใดที่ต้องการพรอันใดอันประเสริฐ ก็พิมพ์คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ทุกเรื่องเลยครับพิมพ์ได้เลยครับ ขอท่านสุขสมหวังทุกเรื่องทุกประการที่พิมพ์ลงไปครับ ที่นี่พยากรณ์เรื่องของวาสนาการงานการเงินและดวงความฮักครับ เจ้าลัคนาราศีกันย์ครับ มีดาวพระพุธนะครับเป็นดาววาสนา ที่นี่ก็ยังเข้มแข็งนะครับอยู่ที่เรือนวินาศก็จริงแต่เป็นดาวครองตำแหน่งมหาจักรอุจจาวิราชรกาชราชาโชคครับวาสนาดีและเด่นดังที่สุดในรอบปีแล้วนะครับเพียงแต่ช่วงนี้ดาวก็อ่อนกำลังนิดหนึ่งอ่ะเป็นเพราะว่าเดินถอยหลังนะครับไม่ได้แปลว่าวาสนาจะถอยหลังแต่อย่างใดครับวาสนาไปตั้งหน้านะครับเพียงแต่มันจ้ากว่าโลกก็หมายถึงว่าอาจจะมีเรื่องได้ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องเก่าๆครับช่วงนี้วาสนาได้ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องเดิมๆตั้งบ้านตั้งครอบครัวแต่เป็นเรื่องที่ดีนะครับท่านใดที่ได้ไปอู้คุยไปเคลียร์ใจนะครับเรื่องของคนในครอบครัวแก้ไขปัญหาปรับความคิดความเห็นกันอู้คุยกันมีโอกาสนะครับจะ ความเห็นหรือว่าความสุขในบ้านกลับมาดีขึ้นมีโอกาสได้รับผลประโยชน์นะครับเรื่องของมรดกทรัพย์สินที่ดินบ้านช่องห้องหอก็ถือว่าวาสนาได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นั่นแหละครับ ถ้ามองเรื่องของการที่อยู่ที่เรือนวินาศหมายถึงได้เกี่ยวข้องกับ ตัวเก่าครับการแก้ปัญหาของตัวเก่ามีการปรับปรุงชีวิตที่ดีขึ้นสุขภาพร่างกายมีเกณฑ์ที่จะดีขึ้นครับเนี่ยถูกกับดวงแล้วก็คือการไป ตรวจเช็คตัวเก่าครับพบแพทย์พบหมอรักษาอย่างจริงจังครับอย่างที่มันเป็นเป็นหายหายเป็นมาหนักแต่บ่หายสักเตี่ยน่ะ ไปรักษาอย่างจริงจังแล้วมันจะหายนะครับถูกกับดวงถูกกับวิชาโหราศาสตร์นะครับ ดาวพฤหัสบดีครับเจริญพันธุช่วงนี้ก็ยังเป็นราชโชคเช่นเดียวกันครับวาสนาได้ เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ที่ดีกับทางบ้านนะครับ เกี่ยวข้องกับมรดกทรัพย์สินมีโอกาสได้รับผลประโยชน์นั่นนะครับ แล้วก็ดาวพระจันทร์ครับเจริญลาภะนะที่นี่ยาราศีอยู่สามเตี่ยครับ สิบเอ็ดถึงสิบสามช่วงนี้ดาวพระจันทร์มาอยู่ที่เรื่องการเงินนะครับถือว่าวาสนาด้านโชคลาภลาภผลการได้รับสตังค์หรือว่าทรัพย์สินนะครับสำหรับ วันที่สิบเอ็ดถึงสิบสามคุณจะมีโอกาสสูงครับมองเรื่องของวาสนาด้านการเพิ่มมูลค่าทรัพย์สินก็ได้นะครับ ท่านใดที่เป็นนักเทรดนักซื้อขายแลกเปลี่ยนนักเก็งกำไรช่วงนี้เนี่ยได้ดีครับ สิบสี่ถึงสิบห้าครับช่วงนี้ ลาภผลก็ถือว่าอ่อนกำลังครับอยู่ที่เรือนสาชะก็หมายถึงการสังคมนะครับ หมายถึงว่ามักจะมีโชคลาภ จากการเดินทางไกลการเข้าสังคมแต่มันเก็บไว้บ่อยู่นะครับหรือห้องว่าดวงคัดลาภก็ได้บางทีมีเปื่อนเป็นดวงคัดลาภกันไม่ได้แปลว่าจะบดีนะครับมันมีนะแต่ถ้าไม่มาเป็นสตังค์ก็แบ่งสรรปันส่วนให้พ่องนะครับหรือว่าคือแฟนเก็บไว้คุณจะเก็บไว้ คนเดียวบ่ได้นะครับจะบ่อยู่ครับสตังค์นะครับ เสาหกถึงเสาเจ็ดครับดาวพระจันทร์มาอยู่ที่เรือนพันธุช่วงนี้ก็มักจะมีโชคมีลาภนะจากคนในครอบครัวหรืออสังหาริมทรัพย์ของคุณครับคือบ้านครับ เลขน้ำโจกคือเลขเกี่ยวกับบ้านเลขทะเบียนบ้านทะเบียนรถก็ได้ครับช่วงนี้แต่ถ้ามองเรื่องของ การจะขายจะขายทรัพย์สินใหญ่ๆก็ยากได้ครับใครเป็นเซลล์ใครเป็นนายหน้าช่วงนี้ เป็นวันดีๆเลยนะครับวันที่สองหกถึงสองเจ็ดเนี่ยในการติดต่อลูกค้าขายได้ง่ายครับขายบ้านขายรถยนต์ขายที่ดินช่วงนี้ปิดการขายได้ง่ายได้เร็วนะครับ ซึ่งเรามาต่อตีดวงการงานครับเจ้าลัคนาราศีกันมีดาวพระพุธครับเจริญการงานนะครับ ช่วงนี้ก็ยัง เช่นเดียวกันครับอยู่ที่เรือนวินาศนะแต่งานมันมีอุปสรรคทดสอบนะครับแต่คุณผ่านนะครับเพราะว่าดาววาสนาด้านการงานน่ะ เข้มแข็งที่สุดในรอบปีนะเป็นหัวมาจากอุจจาวิราชราชโชคช่วงนี้งานเก่าๆที่มันเคยติดขัดเคยล่าจ้าเคยมีปัญหาคุณมายิบจับปรับปรุงแล้วเสนอนะงานบริษัทองค์กรก็คือเสนอกับหัวหน้าเจ้านายผ่านได้ง่ายนะครับหรือว่าถ้าใครเป็นนักขายใครเป็นนายหน้าเป็นเซลล์ มายิบจับปรับปรุงติดต่อกับลูกค้ารายเก่าตีชะลอการตัดสินใจไว้นะครับ ตี มีมาตอบเนี่ยมีโอกาสถ้ามายิบจับเสนอช่วงนี้มีโอกาสปิดการขายได้ง่ายและเร็วนะครับ ใครทำมาค้าขายช่วงนี้มักจะเหนื่อยหรืออิดในช่วงต้นๆนะครับแต่ถือว่าผลตอบแทนดีครับรายได้หรือว่าลาภผลโชคลาภทางด้านการเงินก็ดีครับผลตอบแทนจากการทำงานนะครับช่วงนี้ก็ถือว่าดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เรื่องของการสังคมครับดาว พระอังคารครับช่วงนี้ยังกุมลัคนาเป็นมาจักถือว่าช่วงนี้คุณมีคำพูดคำจาที่ดีนะครับภาษากลางมันว่าเจรจาค่าคล่องอู้ม่วนครับ เสนออย่างก็ขายได้ง่ายได้ปิดการขายได้เร็วนั่นแหละครับถ้าเป็นมองของงานบริษัทองค์กรก็มักมี ผู้นิยมชมชอบมีคนนิยมมีคนให้ความร่วมมือนะครับในการแยกการแยกงานนะครับโดยเฉพาะกลุ่มของเปิดโรงงาน งานบริษัทองค์กรก็มักได้รับการอุดหนุนการสนับสนุนนะหรือว่าการมีแบ็กอัพเส้นสายนะครับจากหัวหน้าเจ้านายช่วยเหลือคุณครับถ้าเป็นช่วงเวลาของการเสนอผลงานประเมินผลงานนะครับการพิจารณาความดีความชอบ คุณมีโอกาสสูงนะครับจะได้รับเป็นผู้ได้รับเลือกหรือว่าเป็นผู้ที่ก้าวหน้าทางด้านการงานนะครับ ต่อที่ดวงการเงินครับเจ้าลัคนาราศีกันครับมีดาวพระศุกร์ครับเจริญการเงินช่วงนี้ก็ยัง อยู่ในเรือนวินาศครับการเงินภาพรวมเนี่ยมัน มันรายได้เข้ามาปกตินะเพียงแต่มันมีรายจ่ายแฝงนะครับเป็นรายจ่ายที่มันหนักขึ้น วินาศหมายถึงเก็บไว้ไว้อยู่หรือว่ามีรายจ่าย สิ้นเปลืองนะครับมันเนี่ยเรามีรายจ่ายเกี่ยวกับการเดินทางพ่องนะครับแล้วก็ดาวพระศุกร์ไป สัมพันธ์ทางด้านการเงินทางด้านการงานมีภาษีสังคมมี เรื่องของเปิดโรงงานนะมันที่มีรายจ่ายหนักขึ้นครับบางท่านก็มีรายจ่ายที่มันเกี่ยวข้องกับสุขภาพร่างกายจะได้ก็ต้องใส่ใจดูแลสุขภาพตัวเก่าครับ ดูแลอาหารการกินด้วยนะครับเรื่องของกระแสเงินสภาพคล่องก็ต้องระมัดระวังรายจ่ายที่มันอาจจะแฝงมาเกี่ยวข้องกับเรื่องต่างๆที่อู้ไว้นะครับ และที่สำคัญถ้ามีคนมาขอยืมสตังค์นะครับโดยเฉพาะคนในตีทำงานขอให้คุณเตือนตัวเก่าไว้นะครับ ถ้าให้เรา มีโอกาสจะเป็นหนี้ศูนย์ครับเสียตึงสตังค์เสียตึงมิตรภาพนะครับก็แนะนำไว้เพราะว่ารายได้ของคุณโดยรวมกัน ก็ถือว่าปกติดีนะครับสามารถระวังรายจ่ายส่วนหนึ่งไว้แค่นั้นแหละครับ ดวงความฮักครับชาวลัคนาราศีกันครับมีดาวพระฤหัสบดีครับเจ้าเรือนกู่ครองคนฮัก ช่วงนี้ก็อยู่ที่เรือนมรณะแต่เป็นราชโชคครับใครที่มีครอบครัวมีแฟนมีคนฮักอยู่แล้วก็ถือว่าภาพรวมอาจจะมีเวลาให้กันน้อยลงพ่องนะเอาใจใส่กันมากขึ้นจะดีครับบางท่านก็ห่างไกลกันหน้าที่การงานพยายามให้กำลังใจกันนะครับ ประคับประคองเราก็เป็นความฮักที่ดีให้กำลังใจกันนะครับสนับสนุนเรื่องของ การสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกันครับ ส่วนคนที่ยังโสดนะครับดูตีดาวฮักใหม่นะช่วงนี้ก็อยู่ที่เรือนวินาศอยู่ดีนะครับ ดาวพระศุกร์อยู่ที่เรือนวินาศแล้วก็ดาวฮักใหม่ก็เป็นอริแนะนำว่า เฮ้ยฮักตัวเก่าไว้ดีกว่าครับถ้ามาอู้คุยกันก็มักจะมีปัญหานะครับวันหน้าหรือว่าความเห็นบ่ใครตรงกันครับเรื่องของสตังค์ครับหรือว่าบางท่านก็ต้องระมัดระวังนะครับคบกันทางออนไลน์ระวังถูกหลอกหรือว่าถูกโกงสตังค์นะครับคนฮักตัวเก่าครับ สรุปดวงรายสัปดาห์ครับชาวลัคนาราศีกันนะครับการงานมีแก้มีทดสอบแต่คุณผ่านไปได้มีความก้าวหน้าครับการเงินภาพรวมก็ต้องรอบคอบขึ้นนักครับความฮักกะควรเอาใจใส่กันให้นักครับ ใต้นี้ครับขอเชิญชวนชาวลัคนาราศีกันพิมพ์คอมเมนต์นะครับว่า กันงานดีมีความสำเร็จ และขอให้คุณมีการงานที่ดีมีความก้าวหน้ามีความสำเร็จเป็นของคุณตลอดปีและตลอดไปครับขอบคุณและสวัสดีครับ